รูปแบบของการออกกำลังกายที่ถูกต้องสำหรับคนลดน้ำหนัก หรือสำหรับคนที่ต้องการรักษาสุขภาพมีอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ โค้ชออยนะคะ ปัจจุบันเป็นนักวิ่ง เป็นเทรนเนอร์ แล้วก็เป็นโค้ชโภชนาการค่ะ Certified by มหาลัยแม่ฟ้าหลวงเรื่องของการลดน้ำหนักเพื่อการชะลอวัยโดยเฉพาะเลยค่ะ เรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยมีให้พูดหลาย part มากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนลดน้ำหนัก ต้องการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ หรือจะต้องการเพื่อทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแรงนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสีย เดี๋ยววันนี้จะมาไล่เรียงคำตอบให้หมดทุกอย่างเลยค่ะ ในส่วนแรกนะคะ มาพูดถึงเรื่องของคนลดน้ำหนักก่อนนะ เป็นคำถามยอดฮิตมากๆเลยค่ะว่าออกกำลังกายช่วยให้ทำการลดน้ำหนักได้ไหม ต้องบอกก่อนนะคะว่าการออกกำลังกายไม่ได้ช่วยทำให้ลดน้ำหนักโดยตรงนะคะ แต่การออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยทำให้ปอดหัวใจนะคะ อวัยวะกล้ามเนื้อเส้นเอ็นต่างๆเนี่ยทำงานได้อย่างเป็นระบบ พอมาซอยย่อยๆในเรื่องของการออกกำลังกายเพื่อลดน้ำหนักกันนะคะ อันดับแรกต้องบอกก่อนว่า part ของ cardio cardio หมายถึงการออกกำลังกายที่มีอัตราการเต้นหัวใจสูงขึ้นมาหน่อยนะคะ มันแตกต่างจากการ weight training นะคะ ซึ่ง cardio เนี่ยอาจจะต้องมีการขยับกระโดดตบ squat หรืออะไรประมาณนี้นะคะ ลักษณะ cardio เนี่ยสามารถทำได้หลากหลายรูปแบบเลย เพราะว่า cardio เนี่ยแหละค่ะ มันจะไปช่วยเพิ่มระบบเผาผลาญให้กับเรา พอเพิ่มระบบเผาผลาญเนี่ยมันก็เลยสามารถช่วย burn ไขมันในร่างกายของเราได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และ cardio สำหรับการลดไขมันนะคะสำหรับพี่ออยเนี่ยนะคะ จะเน้นย้ำเกือบทุกคลิปเลยนะคะว่าแนะนำให้ออกกำลังกายโซนสองหลังตื่นนอนเท่านั้นนะคะ เนื่องจากว่าหลังตื่นนอนเนี่ยมันไม่มีอาหารอยู่ในกระเพาะอาหารใช่ไหมคะ หลักการของร่างกายเนี่ยนอกจากว่ามันจะใช้พลังงานจากกระเพาะอาหารจากไกลโคเจนนะคะ พลังงานสำรองมันก็จะสามารถไปดึงไขมันได้ แล้วมันจะสามารถดึงไขมันได้ ก็จะต้องอยู่ในอัตราการเต้นของหัวใจโซนสอง ซึ่งโซนสองของแต่ละคนอ่ะไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดลึกๆนะคะ ก็ย้อนคลิปกลับไปดูได้ในเรื่องของกลไกการดึงไขมันสะสมออกมาเป็นพลังงานค่ะ ในส่วนอีกอันนึงนะคะ ก็คือในเรื่องของการ weight training กับการลดน้ำหนัก การ weight training เนี่ยมันก็สำคัญอีกอย่างหนึ่งเพราะว่าคนที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยมวลกล้ามเนื้อมักจะหายไปได้ง่าย เพราะเนื่องจากว่าร่างกายมันมองว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเป็นส่วนที่ใช้พลังงานเยอะ มันก็จะเสื่อมสลายหายไปได้ง่าย เช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องของการ weight training มันก็เลยมีส่วนสำคัญที่จะทำให้เราสามารถรักษามวลกล้ามเนื้อเอาไว้ได้ แถมว่ารักษายังไงเหรอคะ ก็คือว่าโดยการกินโปรตีนให้ถึงนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการ weight training เนี่ยมันก็จะต้องอยู่ในระยะที่เหมาะสมเช่นเดียวกันคำว่าเหมาะสมยังไง หมายถึงว่าการรักษามวลกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นแค่ weight เบาๆนะคะ หรือ body weight เราของเราก็ได้ แต่ถ้าเกิดใครต้องการปั้นกล้ามหรือสร้างกล้ามเนี่ยอันนี้จะต้องมีเงื่อนไขพิเศษอีกอันนึงค่ะ เพราะมันต้องทำให้กล้ามเนื้อเราใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ดังนั้นเนี่ยแค่รักษามวลกล้ามเนื้อเอาเป็นว่า weight เบาๆก็พอค่ะ อีกคำถามนึงนะคะที่ถูกถามเข้ามากันเยอะมากๆเลยค่ะว่ากินดีแล้วไม่ออกกำลังกายได้ไหมนะคะคำถามนี้เป็นหาโลกแตกมากๆเลย ให้เปรียบเทียบง่ายๆค่ะสำหรับอีกกลุ่มนึงนะคะ ว่าออกกำลังกายดีนะคะ แล้วก็กินดีด้วยอีกกลุ่มนึงนะคะ กินดีอย่างเดียวคำถามคือสองกลุ่มนี้ใครจะสุขภาพดีกว่ากันนะคะ บางคนบอกว่าเดินขึ้นบันไดบ้านแค่สองชั้นก็เหนื่อยแล้ว มันเป็นเพราะอะไรล่ะ ก็เพราะว่าปอดกับหัวใจเราอะไม่ได้ทำงานอย่างเต็มที่กล้ามเนื้อเรายังไม่แข็งแรงนะคะ ถึงแม้ว่ากินดียังไง แต่หัวใจกับปอดยังทำงานไม่ได้เต็มที่เลย สุขภาพก็จะไม่แข็งแรงใช่ไหมและอีกคำถามหนึ่งนะคะสำหรับคนลดน้ำหนัก ถามว่าไม่ออกกำลังกายทุกวันได้ไหม เอออันนี้เนี่ยก็อยากจะให้ยกตัวอย่างนะคะ สมมติว่าเราตั้งเป้าหมายไว้ไปเชียงใหม่นะแล้วเราอยากจะไปเชียงใหม่มากๆเลย แต่ระหว่างทางเนี่ยเราแวะปั๊มตลอดเลย แวะจอดตลอดเลย แวะเที่ยวตลอดเลยคำถามคือมันจะไปถึงเชียงใหม่กี่วันนะคะ กับอีกคนนึงนะคะ ตั้งเป้าหมายไปเชียงใหม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่หยุดพักเลยหยุดพักบ้างนิดหน่อยนะคะ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเดินทางอยู่ในถนนซะมากกว่าคำถามคือใครจะไปถึงเป้าหมายได้เร็วกว่ากันอ่าคราวนี้เนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะได้ความคิดเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าวินัยของเรานั่นเองนะคะ ที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับวินัยและพฤติกรรมของเราเองเลยค่ะ อีกคำถามหนึ่งนะคะสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักนะคะ บางคนบอกว่า weight อย่างเดียวได้ไหมไม่ชอบ cardio เลยรู้สึกว่าเหนื่อยมาก อีกคนนึงบอกว่า cardio อย่างเดียวได้ไหมไม่ชอบยก weight เลยรู้สึกมันหนักรู้สึกว่าน่าเบื่อน่ารำคาญนะคะคำตอบก็คือได้และไม่ได้นะคะ คนที่ cardio อย่างเดียวแล้วไม่ weight เลยเนี่ยมีสิทธิ์โอกาสที่จะกล้ามเนื้อเหลวได้นะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันจะสูญเสียไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเกิดเรา cardio มากๆ แล้วไม่รักษามวลกล้ามเนื้อโดยการยก weight training นะคะหรือ bodyweight นั่นเอง กับอีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือ bodyweight อย่างเดียวยก weight อย่างเดียวแต่ไม่ cardio เลยนะคะ กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรงก็จริง แต่ว่าแค่เดินขึ้นบันไดก็เหนื่อยแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้ ดังนั้นเนี่ยให้คำตอบได้หรือยังคะว่า cardio หรือ weight training ดี หรือทำทั้งสองอย่างดี